พอดีเป็นตาแพงเป็นตาแงงนะแถวอะเอาตัวนี้มันมาตัดกระโดงหัวนี้เฮ้ยแรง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 อันนี้กัดัวผู้หนออันนี้กัดัวผู้หนอมันห่วงผู้สาวพี่น้องเอ้ยมัดมือนี่จีได้เขาขอกบ่นี่เข้าไปเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ย ก้าวทักทายสบายดีเดอ้อพอแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขนหนอกมือนีกลับมาพบพ่อกำนกอีกแล้วเนาะสาวน้ำม,มนต์เหมือนคนอารมณ์ดีแห่งเมืองเสียงข่วงนั่นเองนะจ๊ะมืนนี้เนาะนกสีพาทุกคนไปไล่ตงงัวเข้าคอกเข้าแรงเด้อพี่น้องหลังจากที่ไล่งัวเข้าคอกเข้าแรงแล้วเนาะนกกาสีพาทุกคนไปเบิ่งคอนงัวนั่นเนองเนาะเฮาก็เกียมไปเบิ้งนํากัดเนาะทุกคน ว่าเป็นเลอเขาจึงคอนงัวไว้แล้วงัวที่เขาคอนขนาดมันจะเป็นโตแบบเลอลักษณะแบบเลอจุดประสงค์ที่เขาคอนงัวฮะเขาคอนไว้เพื่อเหลือ,อนะนะพ่อแม่พี่น้องเขากระเกียมไปเบื้องํากันเลยจ้าทุกคนอันนี้ก็คือตัวงัวอยู่เหือนอกนอกเนาะหลังจากที่เขาไล่มันไปขึ้นคังแล้วฮะนก,นก,นกประมาณ3ามสี่โมงแรงมันกะกีลงมาบ้านเองเนาะมันกะจิมันเลาะกินหญ้าอยู่แถวบ้านนี่แหละนี่อันนี้เนาะคืองัวอยู่เหือนก มีทางมดก้าโตเลยเนาะพอดีสุดก้อนๆให้มันเกิดอีกตัวหนึ่งกันเลยว่าได้ก้าโตเนาะพี่น้องอันนั้นก็คือัวกระเจ้าเนาะัวอยู่ข้างเหอนนกนี่แหละกระเจ้าขังไว้ทางไหนเดี๋ยวเหาสิไปไล่งวยอยู่ทางคุณกอนเดอร์ทางเหอนบ้านนกนี่กะแบบคุ้มหลายนิดนึงเนาะพี่น้องผู้เลอมาทางนี้ก็ต้องได้ระมัดระวังเนาะ แม่อันนี้หากระเกิดเนาะทุกคนเนี่ยตัวงามแท้งามมากเลยทรงเย่อๆสูงสูงเนาะทุกคนความงามเอา,เอาเอาเล่นเล่นเล่นเลนเล่นเลนเล่นเลน,เ,ลน,เ,ลนเอา้าเป็นต้นนั่นหรืออะไรทุกคนต้นอันนี้นเป็นคือหวัวตัวงูเห่านี่แหละเนาะเมองไหเป็นคือมันพึงคอออกอยู่ บุคุว่าม็นต้นอะไรเนาะแต่ว่ามันขึ้นอยู่เหืออหน้าวันฮะอ,อ,อ,อันนี้นี่<อ>ต้นพักสลัดเหงาอโอ้ทุกคนะน,นะต้นพักสลัดเหงาแล้วเกิดเป็นเล้นะั้นอันนี้แม่นมันออกแบบปกติเนาะอันนี้ปกติมันจะเป็นแบบนี้แต่ตัวน,นั้นมันจะออกแบบผิดปกติทุกคนเป็นคือตัวงูนี่แหละเนาะคืองูเห้งงอหัวให้ก็เนาะ อุ้ยเอดเลยว่าเป็นตอนนั้นโอโยเป็นตาานเนาะจับปะปันี้ไปไล่งัวต่อเนาะทุกคนเฮ้ยเอ้าเอาเอ้าบุญไปบุญไปเอ้าบุญเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแลนไปพุ่นแล้วเฮ้ย ฮ้ยแรงแรงแรงแรเฮ้ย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 แรงแรงแรแรงแเน่่มันมายอกสาวแล้วทุกคนมายอกสาวแล้วอืนตาสะออนเฮ้ยเฮแรงแรงแรง แรงแร่งแรง,แรงนี่หัวน้อยอตอกโตเนาะทุกคนพอดีเป็นตาแพงเป็นตาแงก็แทววะหุ่นมันนี่แบบเยอะๆสูงๆเนาะทุกคนสองตัว ตัวนี้เกิดโดนก้อนแล้วเนาะส่วนตัวเนื้อฮั่นมันห่างก็เกิดได้สองเดือนปลายนี่แหละพี่น้องหัวน้อยไปแรงแรงแรงเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงเฮ้ยเฮ้ยไป้ายพี่น้องมาอีกแล้วงัวเหนียวหัวน้อยเหนียวเด้ออันนี้พี่น้องไปเฮ้ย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  เฮ้ยแรงแรงแรงเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสอสาี่ห้าหเดปดเก้าเก้าตัวเนอะเฮ้ยไปเฮ้ยแรงแรงแรงรไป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 กีกีกีอันนี้พูดหมาขาวเนอะทุกคนงามให้งามปะตัวควกขาว ตัวนี้มันมาเต่กระเลยหัวนี่หฮ้อ <C ül> เอา้าบู้ว่าตัวนี้มันมาแต่กระเลยทุกคนมันหัวเผลออันนี้นะเอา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 มันเอ็ดเลยละันเอาเอา,เอา,เอาหัวโซนเดียว เอ้าไอ้์เลอมันเป็นแนวนี้อ่อเคยจิก้าไปไล่มันเอาเป็นแนวนี้เอ้านั่นมันไอต์เลืออันนั้นพี่น้องมันคือพ่กไปคอกไปแรงเฮ้ยเฮ้ยแรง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 เฮ้ยไปไปไปเฮ้ยแรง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 อันนี้กัดตัวผู้หนออันนี้กัดตัวผู้หนอมันห่วงผู้สาวพี่น้องเอ้ย มัดมือนี่จีได้เขาขอบ่นี่เป็นแนวนี้อยู่นี่เฮ้ยแรงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้เฮ้ยแรงแรงแรงแเฮ้ยแรงไปไปเฮ้ยแรงแรงแไปแรงเฮ้ยเเฮ้ยแรง ไปเอาเฮ้ยไปเลยเร่ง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 เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องมันห่วงตัวแม่นี่นะน้องทุกคนเบิกไหมตัวน้อยๆกับมาห่วงตัวแม่อยู่นี่มืดมือนี่มันจะได้เข้าขาอ,อกบ่นี่นะลหลอ้อมหลายหอบเติบเลย เอาตัวนั้นพัดไปกินนมโอ้ยตั้งแม่นเนาะมึงไหมเฮ้ยแรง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 เฮ้ยไปไปพุ่นเฮ้ยไปไปพุ่นเลยเนาะทุกคนไปพุ่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยแรงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแรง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 อ้าวไม่อย่างงัวนี่มันคือมาคิดเด้อท้าเกาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงเฮ้ยเฮ้ยแรงแน่แน่แน่เฮ้ยโอ้ทุกคนบูชาเฮ้ยเอ้าอันนี้ไมนงัวเผื่อะไร ไปพุ่นแหและแล้วมันเดินมันแล่นกับคืนออ้นม,มันมหรอฮะเอาเหรอมันซอกลูกมาหา <c oughs> เออนนั่นป้าแบงค์หาไล่มันออกมาดูมันเป็นลิฟต์ก่อนเลยเออมาแล้วที่ว่าซอกยู่มันแล่นไล่อย่างตายแล้ว <c oughs> มันซอกลูกมันรอทุกคนมันบ่เห็นลูกมันมันบ่ยอมเขาคอ,อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันนี้กะครบเลยเนาะนะเก้าตัวไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเแรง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 เฮ้ยโอ้ยเนะาะจักมันจิมาเอ็ดเลยเนาะตัวนี้กะเอาเอาเอา

แรงแงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้บ่แม่นงัวยู่เหือนนอกเนาะทุกคนเอาต้องไล่มันออกจากคอ,อกเนาะไล่มันเข้าคอากรับมาได้ได้พี่นอ้องเดี๋ยวเจ้าจของเขามาซอกบ่เหนน็นเนาะเฮ้ยแรงออื <_ d ance> ตีตัวน้อยๆนี่นี่เฮ้ยออกไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก้าโตทุกคนเก้าโตเดี๋ยวเอามานับเบิ้งกำกันเนาะว่าจีครบเก้าโตบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคครบแล้วเนาะแมยังมาจบอบอยู่ในอยู่เฮ้ยไปไปไป หลังจากที่เห่าไล่ตัวงัวเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนะาะบัดนี้ก็ถึงเวลาที่เห่าจะมาเบิ้งคอนงัวกันเด้อเพราะว่าพี่น้องเนาะเห่าก็เกี่ยมไปเบิ้งนําการว่าลักษณะงัวที่เห่าเอามาคอนไว้ขนาดมันจะเป็นแนวเลยเนาะทุกคนไปเบิ้งพร้อมๆกันเลยจ้าอยู่ทางด้านนี้เนาะทุกคนก็คือตัวงัวที่เห่าเอามาคอนไว้นั่นเนองเนาะเน,ะเน,ะเนะี่ย โตกาจิตตุยๆเยอะๆแบบนี้เนาะส่วนหลายแม่เหา่าซีคอนเตโตผู้เด้อพี่น้องคอนเตโตผู้เนาะแม่โตตุยๆเยอะๆพอดีว่านกไตแฟดและเหงียงซสื้อและตามันออกเสียงเนาะแม่โตเยอะๆแบบนี้อันนี้คืองัวไอ้เคยนกเนาะที่เศร้าเอามาคอนไว้เนาะเศร้าคอนนี่ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละทุกคนได้โตเยอะซ้ำนีน้เนาะเจ็ดแปดเดือนแล้วเนี่ย เจอแท้เฮากอยากคอนไว้หลายๆโตเนาะแต่ว่าเฮาวันไปเกี้ยวญ้าเพื่อมันกินบพทันขนาดนี่ตัวงัวที่เฮาเอามาคอนนี่เฮาต้องไปเกี้ยวย้ามาเพื่อมันกินเนาะเพื่อมันกินและนอนกินและนอนมันจึงโตตุ้ยๆโตเยอะๆนี่นะพี่น้องสว่วงก้อนนี่เนาะกะเจ้ามาถามซื้อของเรลานี่กะกะเจ้าฮือราคาเจ็ดเปดล้านเลยเนาะแต่ว่าเศร้ายังบพระทันขายว่าจีเลี้ยงเพือมันเยอะๆก้อนนี้อีกเนาะจึงจีขายเนี่ย แล้วจุดประสงค์ที่เฮาคอนงัวไว้นี่ก็คือเฮาคอนเพื่อเฮ็ดพ่อพันุแม่พันุหรือว่าคอนไว้ขายนั่นเองเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาบ่าได้ป้อยมันออกไปเนาะเฮามีแต้เกี้ยวง้ามานคือมันจูม้มันกินมันก็เจีโตตุ้ยตุ้ยเยอะๆตุ้ยพีมีแหงแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้แหละเนาะอันนี้ทางบ้านนกจีเอิญว่าคอนงัวเด้อพี่น้อง หลังจากที่นกพา fc เนาะไล่ตัวงัวเข้าคอกแล้วก็มาเบิ้งคอนงัว fc เขาก็คือจีเข้าเจอแล้วเนาะว่าเป็นเลอเขาจึงเอิ้นว่าคอนงัวนะพ่อแม่พี่น้องจุดประสงค์ที่เฮาคอนงัวนี่ก็คือเขาคอนไว้เพื่อเป็นพ่อพันุเนาะหรือเขาคอนไว้เพื่อขายเพื่อมันได้ราคาสูงนั่นเองเนาะทุกคนเจอแท้ยู่เหือนกกอยักแบบคอนไว้หลายตัวเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเวลาไปเกี่ยว้าเฮิ่มมันหนานเนาะก็เลยแบบคอนเท่อละตัวเท่อละตัวไวเนาะคอนตัวนี้แล้ว หลังจากที่มันเยอเขาต้องการที่จะขายกะเอาโตอื่นมาคอนไว้อีกเนาะเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะมันก็นแบบจีได้ราคาดี D ได้ราคาสูงขนาดเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวตุ้ยตัยตวเวย่อยเลยเนาะทุกคนแล้วสําหรับวิดีโอนี้นกกาเจ้าซัมนีกก้กอนเดอครบเจอเอฟซีทุก่านเนาะที่เข้ามาบึงวิดีโอของสาวเสียงขวงเข้ามาแล้วเนาะผู้เลยอย่างพระท่านกดติดตามพระท่านกดไลค์พระท่านกดแชร์เนากะกับโก้เป็นกําลังเจอเฮนกแต่เดอิอเพื่อเฮานกมีกําลังเจอเนาะเฮ็ดวิดีโอเมื่อเฮฟซีทุก่านได้ครับบ่งครับสมนํากันกอีกเนาะ กดติดตามอย่างเดียวพอเด้อพี่น้องต้องกดกระดิ่งติ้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 งแจ้งเตือนพร้อมเด้อเพื่อจีบพาดวิดีโอเมื่อเมที่นกอัพโหลดลงเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนาะนกกระต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย